สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมโป๊ยเซียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม เป็นโป๊ยเซียน ฟอร์มดีครับผม ถือว่าเป็นโป๊ยเซียนฟอร์มประกวดได้เลยครับผม โป๊ยเซียน สีแดงครับผม ต้นนี้ครับ ถ่ายมาให้เพื่อนๆชม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักครับผม สีแดงดอกดกแล้วก็ดอกเป็นระเบียบครับ ต้นนี้งานประกวด มีแทบทุกงานครับผม ต้นนี้ชื่อว่ายอดเยี่ยมครับผม เป็นโป๊ยเซียนสีแดง แล้วก็ให้ดอกดกแล้วก็ ทนครับ ฟอร์มไม้ประกวดครับผมมีทุก สนามครับ ในการประกวดโป๊ยเซียนครับผม ต้องมียอดเยี่ยมอยู่ด้วยครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับผมว่า ยอดเยี่ยม ดอกจะมีสีแดงครับผมแล้วก็ดอกดก ให้ดอกโดยรอบเลยครับ นานแล้วครับผมก็คือไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมครับผม วันนี้ว่างก็เลย ถ่ายสักหนึ่งต้นครับผม เป็นไม้ฟอร์มประกวดครับ ให้ดอกทนครับผมแล้วก็สีแดงสวย ให้ดอกโดยรอบต้นดอกดกดอกทน ก็ลงคลิปสั้นๆก่อนครับผมวันนี้ ฝนก็ ตกเกือบทุกวันเลยครับ ก็เพื่อนๆก็งดใส่ปุ๋ยก่อนนะครับผม งดใส่ปุ๋ยงดเติมดินครับผม ถ้า อยู่ในภาวะ ฝนตกหนักๆครับผม หรือเราปลูกไว้กลางแจ้งครับ ยอดเยี่ยมถือเป็นโป๊ยเซียนสวยอีกหนึ่งต้นครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับผม เดี๋ยวผม มีเวลาผมจะถ่ายพันธุ์สวยๆมาให้เพื่อนๆชมครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ